วันนี้ของชาววันศุกร์มีพลังแห่งความเปลี่ยนแปลงบางอย่างกำลังรออยู่ และมันอาจเป็นกุญแจสำคัญที่จะพลิกดวงชะตาคุณ คำทำนายวับ ความรัก คนโสดเจอคนเข้ามาแบบไม่คาดคิด คนมีคู่ระวังเรื่องคำพูดที่อาจทำร้ายใจกัน การงานมีคนเสนอความช่วยเหลือ แต่ต้องพิจารณาเจตนาให้ดี การเงินรายได้เข้ามาไม่คาดฝัน แต่จะหมดไปกับสิ่งฟุ่มเฟือย สุขภาพระวังอาการปวดหลังและกล้ามเนื้อ เรื่องลับเฉพาะที่คนอื่นไม่รู้ มีคนกำลังแอบอิจฉาความสำเร็จของคุณ สิ่งที่ต้องระวังการไว้ใจเพื่อนใหม่มากเกินไป สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัน พระแม่ลักษมี เคล็ดลับเสริมพลัง ใส่น้ำหอมกลิ่นดอกไม้ จะดึงดูดพลังดีๆเข้ามา อย่าลืมติดตามดวงลับเฉพาะที่ซ่อนอยู่ในทุกวันของคุณ ทางช่อง xStoriesTeller ช่องเดียวที่เปิดเผยความลับของโชคชะตา